วันนี้ผมจะมารีวิวปลากระป๋องตามหมอปลากันครับผม อร่อยเปล่าหมอปลา
แต่จริงๆสีดูน่ากินนะ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าหมอปลาเขาก็ขายปลากระป๋องเราก็เลยอยากมาพิสูจน์ว่ารสชาติปลากระป๋องของหมอปลาจะเป็นยังไงซึ่งวันนี้เราจะเอาปลากระป๋องมาเปรียบเทียบด้วยเอาสามยี่ห้อหลักๆเลยก็จะมีหมอปลานี่เป็นตัวเปรียบเทียบหนึ่งนะแล้วก็สามแม่ครัวนี่ใครๆก็ต้องเคยกินปลากระป๋องตาสามแม่ครัวแล้วก็นี่ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาอันนี้เลยนี่เราจะมาเปรียบเทียบกันก่อนว่ารูปร่างหน้าตาของปลาจะเป็นยังไงบ้างแต่ที่ผมดูเนี่ยมันคนละปลากันมันมีปลาแมคคาเรล
ปลาสามแม่ครัว กับปลาซาดีน
กับปลาซาดีนซึ่งเราก็เอาไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะนี่เอามาเป็นแพ็คเลยแกะดิ
นี่
ซึ่งผมไปอ่านมาเขาบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งนำไปทำบุญด้วยของหมอปลาเออ
อ๋อก็คือ เราได้กินด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราก็ได้ทำบุญด้วยเหรอ
ใช่ตัดแพ็คเยอะขนาดนี้เลย
อ้าวนี่ไง
นี่บึ้มบั้มเลยแพ็คหนึ่งนี่เอาบุบด้วยนะครับผมแพ็คหนึ่งเขาส่งมา
เอ้ยอันนี้ก็บุบ
อ่าเรียบร้อย
อ้าว
บุบหมดเลยนะครับผม
คือมีบับเบิ้ลนะแต่ว่าบุบหมดเลย
มันขนส่งไม่ดีมันไม่ได้ผิดที่หมอปลานะครับผมนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ายี่ห้อ ด็อกเตอร์ พี Inter Product ซะด้วยเป็นยังไง
ใช่มีอย.ไหมมี
ปลาแมคคาเรลในซอสมะเขือเทศนะครับผมมาวันนี้เราจะมาทำเมนูปลาเผาผัดไข่กันแล้วกันแต่ก่อนอื่นเลยมาเราขอแกะดูก่อนแล้วกันว่าสามยี่ห้อเนี่ยเปรียบเทียบกันในตลาดเลยว่าจะเป็นยังไงเก็บก่อนแล้วกันวัตถุดิบของเราเนี่ยหลักๆของการทำปลากระป๋องผัดไข่ก็ไข่เราก็จะต้องใช้ไข่นะครับผมและก็ใช่ก็จะมีพริกมีมะนาวนะครับผมพริกมะนาว
พริกมะนาว หอมแดง
หอมแดงแล้วก็ต้นหอมผักชีอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเรามารีวิวกันก่อนว่าปลากระป๋องสามยี่ห้อนี้จะเป็นยังไงครับผมเรามาแกะอันนี้ก่อนเราแกะพวกโรซ่าพวกสามแม่ครัวก่อนเลยอ่ะเธอแกะโรซ่าไป
ฉีก อันนี้
ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่าอ่า
น้ำมันลอย
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอบ๊ายบาย ว้าวดูจากโรซ่าแล้วเนี่ยถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าอยู่ในน้ำมันไม่ใช่อยู่ในมะเขือเทศคือเหมือน
สาม น้ำมันเยอะมากเลย
มัน มันแบ่งชั้นน้ำมันคือเราอาจจะต้องคนให้มันเข้ากันดูน่ากลัวมากอันต่อไปสามแม่ครัวสามแม่ครัวว้าวน่ากินอยู่นะ
เออแต่น้ำมันน้อยกว่าหน่อย
อ่าว้าวสีเหมือนกันเลยหุ้ยสีอาจจะอ่อนกว่าโรซ่าหน่อยนึง
มาแล้วมาแล้ว
สามแม่ครัวรู้สึกว่าน้ำจะน้อยกว่าโรซ่า
เอ้ย ยังไม่หมดโอ้โห
ว้าวสี่ตัว
อันนี้เป็นตัวสวยๆเลยเนี่ย
สี่ตัวไม่เละนะครับผมของสามแม่ครัวมาขอหมอปลาดูบ้าง
สิ่งแรกที่เปิดมาของหมอปลาคือซอสมะเขือเทศจริงๆอ่ะ
คือมันไม่ได้เหมือนมีน้ำมันอ่ะเหมือนเหมือนเป็นสีแบบซอสเว้ย
เออ เป็นซอสเลยอ่ะเนี่ยดูดิเอานะ
เอาว่ะลองเทดูอืม
เนี่ยดูดิคือซอสเลยอ่ะมัน
อุ้ย
มันต่างกับอันเนี้ย
เฮ้ยอย่าบัฟเขาอย่าบัฟเขาไม่ได้ไม่ได้ลองดูลองดู
ไม่ไม่ได้บัฟแต่ว่ามันมันต่างกันจริง
เอาหมอปลาให้มาสามตัว
ๆสามตัวก็ใหญ่อยู่นะแต่อันนี้
อ่า เน้นตัวใหญ่เนี่ยขอดูปริมาณหน่อยดิปริมาณหมอปลาเท่าไหร่เขาเขียนไว้ว่าเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้า เท่ากันดูด้วยสายตาเนี่ยหมอปลาจะได้ปลาที่น้อยกว่าแต่ตัวอาจจะใหญ่กว่านิดนึงแต่ถ้าเทียบปริมาณแล้วได้ถือว่าได้น้อยนะเออเรามาชิมกันดีกว่าชิมเพียวๆเลยอ่าช้อนมามาเรามาลองชิมมาดูเอาดูด้วยสายตาเนี่ยตัวของโรซ่าเนี่ยเหมือนตัวซอสมันไม่ได้เคลือบปลาเลยนะมันกระหล่องกองแก่งมากเลย
ตัวใหญ่ ใช่ อืม ใช่ แล้วมันมันลอยเยอะสุดอ่ะแต่ชิมก่อน
อ่ามันเยิ้ม อ่ะลองชิมดู
เอาแต่น้ำเหรอ
อ่าชิมมันก็ชิมปลาก็ได้ปลาค่อนข้างค่อนข้างเป็นชิ้นเหมือนเขาเอาปลาตัวใหญ่มาทำแล้วก็หั่นแบ่งไม่ได้มาทั้งตัวอันนี้คือแบบเพียวๆเลยนะไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ ก็
จืดๆเค็มๆแต่มันมันมากเลยอ่ะ
เป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยนะเออเป็นปลากระป๋องที่ถ้าแบบรู้ว่ามันมันแล้วก็ซอสถือว่าอร่อยมันเป็นรสชาติที่เราคุ้นๆในการกินปลากระป๋องอยู่แล้วแต่มันมากมันติดปากเลยมาเอาสามแม่ครัวบ้างนี่สามแม่ครัวนี่ผมกินบ่อยที่สุดแล้วในบรรดาปลากระป๋องทั้งหมด
ออกหวานกว่า
โอ้ เพียวๆเลยอ่ะสามแม่ครัวนี้อร่อยมากในบรรดาปลาป๋องถ้าเทียบกับสองรสชาตินี้นะ
อืม
มันมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมแล้วก็หวาน
มันกลมกล่อมแล้วออกออกหวานหวานหน่อยหน่อย
คือรสชาติเนี้ยเอาไปทำยำคือจบเลยใส่แค่มะนาวไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มปลาป๋องสามแม่ครัวถือว่าอร่อยนี่ขอลองดู
อืม
หมอปลาซอสบึ้มบึ้มอุ้ยปลาตัวใหญ่เนี่ยปลาแทบจะเป็นปลาทูแล้ว
อุ้ยเธอ ปลา เออนึกว่าปลาทูเธอโอ้
นี่เบิ่มเบิ่มเบิ่มเลย
นึกว่าปลานึกว่าปลาทูเลยอ่ะ
เออตัวใหญ่จริงอร่อยเปล่าหมอปลา
แต่จริงๆสีดูน่ากินนะ
รสชาติอะไรวะเนี่ย หมอ
หรือเราไม่คุ้นมาเธอ
ทำไมหมอปลาทำอย่างนี้ ยังไงดีวะรสชาติบอกไม่ถูกว่ะคือสามแม่ครัวโอเคโรซ่าโอเคมันเป็นสิ่งที่เราเคยกินเว้ยแต่รสชาติของหมอปลาเราไม่เคยกินรสชาตินี้คือสีเหมือนเข้มข้นแต่เอาจริงๆจืดกับเพื่อนเลย
อืม
มันมีความจืดแล้วมันก็มีความแบบมันๆก็ลองกองแก่งยังไงไม่รู้อะแบบโหบอกยากจังวะ
ต้องกินหลายรอบอ่ะ
รสชาติบอกยากว่ะรสชาติบอกไม่ถูกว่ะไม่ใช่ไม่อร่อยแต่มันเป็น
ไม่ใช่ไม่อร่อยใช่
ความไม่คุ้นชินของการกินปลากระป๋องของเรารสชาติที่แปลก
แต่ออกไปทางจืดมันไม่พุ่งไปสักทาง
ใช่มันไม่เค็มมันไม่หวาน
จะเค็มก็ไม่เค็มจะหวานก็ไม่หวาน
รสชาติกลางๆกลมกล่อมกลมกล่อมแบบกลางๆแล้วก็แปลกๆสำหรับปลากระป๋องที่เราคุ้นชินในการกิน
เออ ใช่แต่ถามว่ารสชาติน่าเกลียดไหมก็ไม่
ไม่ราคาผมจำไม่ได้ว่าแพ็คหนึ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยไม่รู้ว่าแปดสิบหรือร้อยหรือเท่าไหร่นี่แหละแต่เดี๋ยวเราจะเอาของหมอปลามาผัดไข่กันดูดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เฮ้ยแต่ที่แน่ๆนะของหมอปลาคือกินเล่นได้อ่ะ
อ่ารสชาติมันกินสามารถกินเล่นได้เป็นกับแกล้มได้แต่ถ้าไอ้สองอันนี้อาจจะต้องใส่กับข้าวหรือว่าปรุงเพิ่มอีกหน่อยเพราะว่ามันมีความเข้มข้นไปแล้ว
อืม ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะสรุปว่าคือของหมอปลาจืดนั่นแหละ
<laughs>
โอเคครับผมมาขั้นตอนแรกของเราเราจะนำปลากระป๋องเนี่ยนำมาเขาเรียกว่าอะไรผัดมายีมันก่อนแต่เราอาจจะไม่ได้บดมันจนเละเดี๋ยวมันจะไม่เป็นชิ้นคือจริงๆแล้วแต่คนกินบางคนอยากกินนัวๆก็บี้ๆให้มันเละไปเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นชิ้นมันก็จะได้เคี้ยวหน่อยเราก็จะทำการเหมือนกับว่าอุ่นมันด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วปลากระป๋องเนี่ยตามหลักเวลาเรากินเราควรที่จะเอามาทำให้มันสุกอีกนิดนึง
พอเป็นชิ้นๆอืม อืม เอ้าจริงปะเนี่ย
เราไม่ควรกินดิบแบบตะกี้ที่เราลองกินดู
เอ้าแล้วตั้งแต่ที่เราเด็กแล้วเราโตมาเรายำปลากระป๋อง
คือ มันก็ได้เหมือนกันแต่มันก็ควรที่จะเพราะมันเป็นของที่อยู่ในกระแป๋งไง
อ๋อมันพาสเจอร์ไรซ์
อ่าใช่ใส่ไปเลยครับผมน้องใส่ใส่ไปเลย
เอ้ยน้ำมันน่ะ อ๋อเหรอ
เออน้ำมันมีอยู่แล้วนี่ไง
อ๋อ เออเรามีน้ำมันจาก
เราก็ปลากระป๋องที่เราทำเลยตะเกียมานะครับผมมาใส่เราก็อาจจะแบบแบ่งครึ่งก็พอตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็กก็แบ่งครึ่งเอาครับผมเราก็บี้บี้มันหน่อยนะครับผมแล้วแต่บางคนชอบกินละเอียดบางคนชอบกินไม่ละเอียดก็ลองดูแล้วก็ทำการคนให้น้ำมันเข้ากันเพราะว่าอะไรรู้ไหมในคลิปที่เราเห็นตอนนี้รวมไปสามกษัตริย์เลยทั้งโลซ่าทั้งหมอปลาแล้วก็สามแม่ครัวครับผมแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน
ตอนแรกว่าจะทำของหมอปลาอย่างเดียวและสองอันล่ะเปิดแล้วชิมแล้วเสียดาย
เออก็รวมๆกันไปเลยแล้วกันประมาณนี้รอก่อนตอนนี้รอรอให้มันเดือดนิดนึง เดือดเดือดไปเลยมันเป็นเมนูที่ผมคิดว่ารสชาติในการกินเนี่ยจัดจ้านอร่อยมีความเผ็ดมีความเค็มแล้วก็ทำง่าย
เออ ใครพาทำอ่ะอันนี้เห็นมาจาก TikTok เนาะ
ใช่
แต่เห็นแล้วมันน่ากินมากจนแบบต้องทำอ่ะอยากกินอ่ะ
เออ อ่ะใส่ไข่ลงมาครับผมเราจะตอกดิบๆอย่างนี้ไปเลยตามมาโบ๊ะลงไปว้าวฟองต่อไปสักสามฟองกำลังดีผมว่าโบ๊ะลงไปว้าวไข่น่ากินจังเลยของ ซี พี ซะด้วยเป็นไงเข้าได้นะครับผม ซี พี ถึงแม้คุณจะยึดครองโลกแต่เราก็เข้าได้นะครับผมยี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 และเราก็ผัดให้มันเข้ากันอีกนิดนึงให้ให้ไข่มันไปโดนกระทะเนี่ยให้มันเข้ากันอย่างนี้โอเคตอนนี้
ตอนนี้มีคนอยากกิน
ว้าวน่ากินจังเลยเราก็ประมาณนี้เราจะไม่ให้มันสุกมากนะเราก็เปิดไฟอ่อนๆแล้วคราวนี้เดี๋ยวไข่มันจะสุกในระหว่างนี้ไปตักข้าวรอหน่อยสิ
อืม ได้
ต้องกินกับข้าวเมนูเนี้ย ดูน่ากินไหมน่าน่ากินไหมเริ่มน่ากินแล้วเราเอาแบบเยิ้มๆเยิ้มเยิ้มๆอ่ะนี่ผมใส่หอมแดงเข้าไปเลยหอมแดงซอยที่เราซอยทิ้งไว้โรยไป แล้วแต่บางคนชอบกินเยอะก็ใส่เยอะชอบกินน้อยก็ใส่น้อยได้ไม่มีปัญหานะครับผมพริกใส่ไปเลยเป็นพริกขี้หนูเป็นอะไรก็แล้วแต่
ที่หนูอร่อยกว่า
อ่านี่บึ้มบั้มลงไปเยอะๆเยอะๆใส่ลงไปนะครับผม บึ้ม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 แล้วก็โรยต้นหอม นี่โรยไปให้ทั่วๆและอยากจะบอกว่าเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยคนตักข้าวตักไม่เสร็จเลยนะครับผมตอนนี้เสร็จแล้วเธอเขาได้แล้ว
อะไร อ่ะมาแล้วมาแล้วนี่
อ่ะผมจะปิดไฟแล้วประมาณนี้เรียบร้อยไงดูเดือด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 
อุ้ยเขาแค่หันไปตักข้าวกลับมาที
สบายเรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอบีบมะนาวยังอ่ะ
อ่าย่างย่างย่างเดี๋ยวเราค่อยบีบในในนั้นก็ได้อ่ะจัดการเทใส่ข้าวครับผม เรียบร้อยครับผมเรามาลองชิมเบิ่งกันดูดีกว่ารสชาติเนี้ยคือเราไม่ได้ปรุงน้ำตาลไม่ได้ปรุงความเค็มเลยเพิ่มเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่เราชิมไปเนี่ยสามยี่ห้อนี้มันรวมกันนะน่าจะกำลังกลมกล่อมแล้ว
ใช่
แค่เติมพริกบีบมะนาวไปเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงคิดว่าน่าจะอร่อยแล้วไข่อาจจะสุกไปเพราะว่ารออินเสิร์ตนานแต่กำลังดี
กว่าจะอินเสิร์ตเสร็จ
กำลังดีข้าวสวยร้อนๆกินกับข้าวร้อนๆครับผม
อืม
อือหือแม่เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยมาก
ใครเป็นคนคือคนแรกเนาะ
เออ
เอาจริงไม่ต้องใส่น้ำปลาน้ำตาลเพิ่มเลยอะ
เนี่ย ทำๆเลย อืม อุ้ยอร่อย
อร่อย
อืมปกติเราจะกินยำปลากระป๋องก็เอาปลากระป๋องมายำยำยำเปรี้ยวๆหน่อยแต่พอมากินอย่างเงี้ยเอ้ยมันนัวกับไข่เอ้ยอร่อยแล้วก็ดีด้วยไข่ก็ใครกินไม่สุกมากเยิ้มๆก็อร่อยกว่านี้มีความเด้งๆเยิ้มๆนะดูดิ
อืม
อืมอร่อยว่ะ
ทำอย่างง่ายเลย
อืมลองเอาไปทำตามกันได้ครับผมทำง่ายมากๆกับปลากระป๋องผัดไข่เออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวไปดื่มด่ำปลากระป๋องก่อนปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาน
จานนี้กี่บาทเอง
ปลากระป๋องสามแป้งอุ้ยแพงอยู่นะประมาณสี่สิบห้าสิบไข่สามฟองอุ้ยนี่เราข้าวเบิ้มเลยอันนี้คือกินได้สองคนนะ
ถ้าสมมติว่าเราไปตามร้านอาหารตามสั่งอ่ะเขาก็ใช้แค่กระป๋องเดียวป่ะ
ใช่
อันนี้เราสามารถทำเป็นกับข้าวได้เลยอ่ะแต่เราทำมันราดข้าวไง
เออ ใช่อืม
อืมอร่อยอ่ะ